รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็ อยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับก็ เห็น นะผมอยู่กับ รอกตกปลานะฮะเป็น bait casting นะฮะ รุ่นหนึ่งจากค่าย เรียวโกะ สีสันสดใสมาก <laughs> กล้องเห็นผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะวาง ตรงนี้ นี่ฮะโอ้โหเห็นสีไหม นะฮะโอ้โหสีแบบว่า แจ๋วเลยอ่ะไปทำความรู้จักกับ เรียวโกะ โบก้าก็แล้วกันนะฮะนี่นะฮะ แต่ว่า สัญลักษณ์เขาเป็น ปลาหมึกยักษ์ นะปลาอะไรเนี่ยปลาทูน่า หรือเปล่านะ ก็เป็นหัวรอกนะฮะ bait casting เรียกว่าอะไรดีอัดบึกลงเลแล้วกันอัดบึกลงทะเลนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ คนไทยเนาะใช้ รอก jigging ที่เป็น ที่มีขนาดใหญ่และเก็บสายได้เยอะเนี่ยเอาไปตก ปลาบึกกันค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เรียกว่าอัดปลาบึกลงทะเลก็แล้วกัน ที่ผมเอามาทำให้ทำความรู้จักกันพร้อมกับ นานาเนี่ยนะครับ เป็นรุ่นโบก้านะครับ โบก้าเร็วนะฮะแต่ว่า มันเป็นตัว limited เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะอย่าคิดว่ามันเป็น รีวิวอะไรอย่างเป็นทางการอะไรมากมาย แล้วก็จะบอกว่าจุดเด่นของ เจ้าโบก้าตัวนี้มันดียังไง แต่เผอิญ ว่าตอนนี้ขวาที่ร้านถูกขายหมดไปแล้วเหลือแต่ซ้ายก็เลยมารีวิวนะฮะซ้ายก็หมุนข้างนี้นะ ขวาก็หมุนข้างนี้ก็แล้วกันนะฮะแต่ตอนที่จะ นาๆจะซื้อเนี่ยไม่รู้ว่าดูคลิปอันเนี้ยตอนวันไหนวันที่เท่าไหร่ก็ ลอง inbox ไปถามดูหรือว่าก็ไปตาม ID ไลน์แอดที่ขึ้นไว้ให้ไปถามดูแล้วกันว่า มีไหมนะมีขวาไหมมีซ้ายไหม ส่วนสีนะครับ ที่ผมเอามา ให้ทำความรู้จักกันเนี่ยก็เป็นสีเขาเรียกว่า anodized นะครับ แล้วก็เป็น รุ่น limited เมื่อก่อนเนี่ยโบก้าก็จะเป็นสี ทองสีเงินสีดำ ใช่ไหมสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นสีพื้นๆธรรมดาแต่ว่าสังเกตรุ่น limited มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับ ก็จะดูมีความ เขาเรียกอะไรเฉดของสีเนี่ย มีความสวยงามมากขึ้น หรือเปล่า นะแล้วแต่คนชอบอ่ะบางคนชอบแนวแบบว่า Colorful นิดนึงนะฮะก็ แบบว่า สวยๆ ไปเรื่อยนะ ไอ้สีหนึ่งสีแดงสีแดงอ่ะให้ดูเขาทุกสีนี่แหละ แต่เดี๋ยวท้ายคลิป มีให้ดูนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าเป็นรอก ที่ผลิตในประเทศนะฮะเป็นรอกที่ผลิตในประเทศ รอกเรียวโกะเนี่ย นะฮะผลิตในประเทศไทยข้อดีของรอกที่ผลิตในประเทศไทยก็คือมันมีอะไร รองรับนะครับแล้วก็ส่ง เคลมส่ง อะไรนะ after sale ดูแลหลังการขายค่อนข้างดี นึกภาพแม้เวลา transfer ของไปหรือว่า มีการ ที่เราต้องเบิกอารมณ์อะไรอะไรเงี้ยมันจะเร็ว นะอันนี้ข้อดีนะครับอ้าวทีนี้ส่วนตัวแล้วก็ จะมาดูเรื่องการใช้งานก็แล้วกัน นะครับ คลิกเสียงเนี่ย ใครใส่หูฟังอยู่ระวังนะ โอ้ ก็คงจะเป็นระบบ เขาควายนี่แหละ จะคล้ายๆกับ เสียงนะโทนเสียงนะจะคล้ายๆกับ รุ่นหนึ่งทรงคล้ายๆกันนี่แหละ นะฮะก็ไม่รู้กันว่ารุ่นอะไรนะ ถามว่าดังไหมดังนะดังดีนะครับก็ไป คอลลิ่งท้ายเรือก็ได้ตกหน้าดินก็ได้ อันนี้หมายถึงงานทะเลนะครับแล้วก็ไอ้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยวันนี้มันเป็นเบอร์300 301นะฮะ300 301ก็แล้วแต่จะซ้ายจะขวาแล้วกัน มันก็จิกได้จิกน้ำลึกได้เก็บสายได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่หนักมากนะฮะรอกในระดับ ราวๆ4 ขีดมั้งน้ำหนักรอก ประมาณ4 ขีด นะฮะน้ำหนักรอกที่เขาลงไว้นะนี่ดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน นะครับ weight เบรกนี้ต้องมี30 โลแน่นอน นะครับ แล้วก็เป็นโอ้โหลูกปืนเยอะมากน้ำหนักรอบ463 กรัม รอบ 4.9 ก็ หมุนแขนรอกหนึ่งรอบแบบนี้นะฮะ เจ้า spool เวลาขึ้นเบรกนะต้องขึ้นเบรกแล้วนะ level drag ต้องขึ้นเบรกไม่งั้น spool ไม่หมุนนะฮะ ปิดกิ๊กเสียง <laughs> นี่เปิดปิดกิ๊กเสียงนี้ นะครับหมุนหนึ่งรอบ spool จะหมุน 4.9 ถามว่าก็กำลังดีนะผมว่าถ้าต่ำกว่า 4.9 อ่ะ ผมว่ามันก็ช้าไป นะแต่ถ้าเจอของใหญ่ๆเลยนะ ไอ้พวกรอบ6รอบอะไรนี่จุกเหมือนกันนะ ผม ไม่ค่อยเข้านะนอกจากเขาจะมีให้แบบว่าเป็นทางเลือก2 speed หรืออะไรนั้นราคาของรอกก็จะ สูงขึ้นไปแต่อันนี้เราคุยกันที่เกียร์เดียวนี่แหละนะฮะรอบอัตราทดคือ 4.9 ต่อ 1 นะครับ Level drag คืออะไร level drag เนี่ยแหละคืออะไรนะฮะก็คือเปิด free spool เปิดแบบล่างสุดแบบนี้ เปิดมาล่างสุดนะฮะแบบนี้ spool ก็จะฟรี นะฮะทิ้งเหยื่อลงไปข้างล่าง หรือ cast ออกไปลักษณะการตกปลาบึกนะครับ ข้อควรระวังนะครับของรอกพวกนี้นะ ฮะอย่าลืมปิดกิ๊กเสียง เนี่ยมีที่เปิดคลิกเสียงติดอยู่เนี่ยนะฮะ เปิดคลิกเสียงติดอยู่แล้วก็ ไอ้หมุนตรงนี้มันไม่ดังหรอกเพราะว่า free spool มันฟรีอยู่ถูกไหม แต่เวลาเราตีออกไปเนี่ยแล้วเราปิดคลิกเสียงเนี่ย เห็นไหมฮะ spool มันยังติดคลิกเสียงอยู่มันก็จะรูดแป๊ดออกไปเลยนะทำให้คลิกเสียงมีความ สึกหรอรวดเร็วมากนะฮะหรืออาจจะพังตอนนั้นเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้น ตีให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยมาวางแล้วค่อยเปิดคลิกเสียงโอเคป่ะถ้าเป็นเหยื่อทะเลเหยื่อเป็นทิ้งตะกั่วลงไปพร้อมกับเหยื่อแต่เหยื่อเป็นเหยื่อตายแล้วแต่ ก็ให้มันถึงที่หมายที่อะไรเรียบร้อยแล้วก็เปิดคลิกเสียง นะแล้วก็ดัน drag ขึ้นมาในเบรกที่พอสมควร นะครับเขาบอกว่าไอ้เบรกที่ให้มาในพลังเบรกเนี่ยราวๆ30 กิโลเนี่ยเยอะมากนะอยู่ในน้ำให้คูณเข้าไปแล้วกัน 30-40 เท่าอ่ะนะเล่นปลา ระดับ100 กิโลได้เลยนะบึงสำราญอย่างเงี้ยนะปลาทะเลก็นู่นอ่ะเล่นไปเถอะนะครับส่วนถ้าบอกว่าถ้าเบรกแบบนี้รู้สึกผมรู้สึกว่าทำไม มันสุดแล้วแต่มันยังไม่หนักเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณสามารถปรับมอหรือมากขึ้น MORE มอมากขึ้นเนี่ย ตรงนี้นะครับบิด ออกนะฮะ บิดออกบิดทวนเข็มนาฬิกาออกไป นะครับพลัง เบรกมากขึ้น โอ้โหว่ากันไปนะ เกิดเบรกแล้วมันไม่อยู่นะปลาใหญ่มากเลยเนี่ย ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเราไปประกบกับคันอะไรคันมันไหวไหม รอกพวกนี้ ผมเรียกรอกพวกนี้ว่าเป็นรอก monoblock นะเป็นรอก CNC ขึ้นรูปมาแบบนี้คือความแข็งแรงทนทาน เบรก เทพเลย ระดับลูกปืนกันกลับ2ลูกเนี่ยนะฮะ9+2 ball bearing นะฮะ บวก2กันกลับนะลูกปืน9ตำแหน่งด้วยลื่นแน่ๆลื่นยันหนอบนี่แหละ นะฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ ผ้าเบรกอยู่2ฝั่งเลย เขาเรียกว่าบางอันเขาเรียกว่า twin drag บางอันเขาเรียก dual drag นะบางคนก็เรียกผ้าเบรกคู่ ก็อยู่แผ่นฝั่งนี้แผ่นหนึ่งฝั่งนี้แผ่นหนึ่งเวลาเราดัน drag ขึ้นปั๊บนะฮะเห็นไหมฮะ ถ้าตาเรามองเห็นนะแล้วก็จะเห็น spool ถูก ผลักไปข้างใดข้างหนึ่ง ผ้าเบรกก็ไปด้วยนะเพราะฉะนั้น แผ่นกดผ้าเบรกเนี่ยค่อนข้างที่จะกินเต็มหน้า และเป็นแผ่นคาร์บอนด้วย เบรกดีแน่นอนบอกเลยเบรกดีแน่นอนถ้าจะให้ดีกว่านี้ ก็ไปซื้อ จาระบีเบรกของน้าโรจน์มาทาแผ่นผ้าเบรกก็ใส่กลับไปกันแล้วกันนะ แต่ทางที่ดีที่สุดจะไปแกะลอกเองนะให้ช่างเขาทำนะครับ อ้าว free spool เปิดไปแล้วนะโอเคนะเวลาตีออกก็ อย่าลืมปิดคลิกเสียงแล้วกันสำหรับการตกปลาบึกก็วางให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดคลิกเสียง นะครับเวลาได้ปลาก็ดัน drag ขึ้นมาแล้วก็ set hook นะหรือจะเอานิ้วกด spool แล้วก็ set hook แล้วค่อยดัน drag ขึ้นมา ก็ได้แล้วก็หมุนกันไป ว่ากันไปแล้วกันนะครับสีแดงที่ผมจับอยู่ก็จะเป็นแบบนี้เขาเรียกสี anodized นะครับ สวยงามทีเดียวเชียว ถ้าผมเอานี้เดี๋ยวไม่เห็นสีแดงสีเขียวสีม่วง สีฟ้านะฮะ พวกนี้ก็จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิว มากมายเท่าไหร่นะครับโบก้าตัวนี้ก็จะมีเบอร์100เบอร์200เบอร์300แต่ว่าตอนนี้ของที่มันออกมาก็นานแล้วแหละก่อน limited แล้วก็ limited ก็ออกมาพักแล้ว ถูกขายไประดับนึงนะแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นอะไรยังไม่ได้เป็นตัวแทนของบริษัทเขาเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรา กำลังจะบอกว่าร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์เนี่ยมี รอกนะครับของทางบริษัท TRY นะฮะ TRY Fishing Tackle เนี่ยก็คือ ผู้ผลิตเรียวโกะนี่แหละทั้งคันเบ็ดทั้งรอกทั้ง รอกตีเหยื่อปลอมคัน jig รอก jig อะไรพวกนี้นะฮะมีจำหน่ายแล้วที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับแต่ด้วยสเปคพวกนี้มันไม่มีอะไรพูดเยอะไง เนาะก็เลยเอาฟังกันอีกเที่ยวแล้วกัน นะครับเป็น Dual Drag นะครับพลังเบรก เขาไม่ได้ลงมาให้นะแต่ว่าผมรู้ว่าพวกนี้มัน30กิโลนะครับแล้วก็เป็นการดีไซน์แบบแข็งแรงนะฮะด้วยการ เป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปมา เป็น CNC นะน้ำหนักรอก463 กรัมรอบเกียร์ 4.9 นะฮะแล้วก็ลื่นปื๊ดด้วย ลูกปืน9บวก2 ball bearing บวก2บวก2ลูกนะลูกปืนการกลับ2สลับเลย นะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่เหลือเป็น diameter สายนะฮะถ้า diameter 0.30 เก็บได้300 เมตร diameter 0.50 เก็บได้180 เมตร 0.50 เก็บได้240 เมตรโอ้โห 0.30 เก็บได้500 เมตร ในเบอร์300นะฮะก็ รักสีไหนชอบสีไหนก็ลองซื้อดูกันราคาไม่แพง 4,500 นะฮะ รอกในระดับนี้เราถือไปเข้าบึงได้หรือว่าไปออกทะเลได้เล่นหน้าดงหน้าดินได้ลอยสายได้ทอลิงได้แล้วราคา 4,000 กว่าบาทผมบอกเลย ถูกมากนะถูกมากถูกมากแต่ด้วยรอกที่มันดีแล้วมันก็ไม่ต้องมีอะไรให้พูดเยอะนะคงไม่ได้เปิดผ่าข้างในให้ดูนะครับเพราะระบบมันก็คงจะคล้ายๆกันนะรอกทรงแบบนี้นึกเอาแล้วกันคล้ายๆกันอะไรอะนะแต่ว่าตัวนี้นะผมบอกให้เลยว่า ตีไม่ยากหรอกนะเพราะว่าอะไรป่ะ นี่มันมีตัวนี้ครับ มันปรับมองได้ครับผมมา เราเวลาเราเปิดฟรีแล้วกันเรียก free spool แล้วกันอะไรมันก็อาจจะลื่นเกินไปฮะ มันก็เป็นมือใหม่ก็อาจจะโอ้โหตายแล้วตียังไงมันลื่นขนาดนี้มันยังไม่หยุดหมุนเลยไหมเนี่ยนะครับเราก็ปรับนะฮะไปตามนี่เลยครับ เข็มนาฬิกาเขาชี้ไว้อะ พอปรับเข้ามาเสร็จเราก็ดูว่าเราอย่าให้มันหนืดจนเกินไปจนตีไม่ออกล่ะ เนี่ยผมปรับเข้ามาผมหยุดเลยเว้ย ดีขึ้นเห็นไหมแล้วมันก็หมุนตุ๊ดๆๆแล้วก็สโลว์ลงมา การตีนะครับก็มือซ้ายใช่ไหมอันนี้นะเปิด free spool ออกมาเพราะปิดเช็คกิ๊กเสียงให้ดูว่าไม่ติดกิ๊กเสียงแล้วนะครับเอานิ้วกดไปแล้วก็ ส่งออกไปเลยนะฮะเอามือเนี่ย เกาะอยู่ข้าง frame body ข้างนี้ไว้นะครับสายที่มันฟู่มันตีใต้ท้องตรงนี้เลยตั๊บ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 แล้วมันก็ออกไปนะถ้าเป็น N เป็น PE อะไรพวกนี้ก็ คงจะตีได้ง่ายแต่ถ้า ไม่มีหน่วงอ่ะโอ้ก็ ต้องใช้ เขาเรียกอะไรความเคยชินในการ ตีนิดหนึ่งนะส่วนการรับประกันเรียวโกะเขาก็รับประกันให้ อยู่แล้วนะฮะ after sale เขาดีมากๆอยู่แล้วแล้วก็บริษัทอยู่ในประเทศไทยโรงงานเขาอยู่ในประเทศไทย อะไรก็มีทั้งปีทั้งชาตินะครับ ส่วน packaging นะฮะก็มาแบบนี้นะมีกล่องมาแบบนี้ นะครับดูสวยดีทีเดียวแล้วก็อะไรมีถุงมีโอ้นี่มีถุงรอกให้ด้วยนะฮะ เอาไว้ใส่เวลาประกบกับคันเบ็ดได้เลย อ้อมไปปุ๊บไปเกาะก็โดยที่ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรไม่ต้องถอดคันออกจากรอกใช่ไหม นะ แล้วก็มีไดแกรมมาขาดไม่ได้แล้วอันนี้มีอะไร ก็มีน็อต body spare ให้ด้วยนะ แล้วก็ นี่ฮะไดแกรมเขาก็จะบอกว่าโอ้ยมีรายละเอียดอยู่ในนี้เยอะแยะหมดเลย นะ ก็อย่าทำ หายก็แล้วกัน ผมก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ชำนาญมากนะครับกับ ยี่ห้อนี้นะอันนี้บอกตรงเลยเพราะว่าเราก็เพิ่งก้าวเข้ามาเป็น ตัวแทนจำหน่าย ก็พยายามทำความรู้จัก ศึกษาดูสเปคดูอะไรแล้วก็มาเล่าให้กันฟังนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่ ก็ศึกษาดูไปด้วยกันแล้วกันส่วนใครที่รู้จักรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ ดีอยู่แล้วนะครับก็เขียนคอมเมนต์มา ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับว่าใช้แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะ เบรก ดีสะใจเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่านะครับส่วนจะเอามันไปเที่ยวข้างนอกไปตกปลาจริงที่ บึงจริงๆหรือพาไปลงทะเลจริงๆอะไรก็แล้วแต่โอกาสแล้วกันเดี๋ยวดูว่า ยังไงเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าทางบริษัทแม่เขาก็ไม่ได้มีสินค้าที่เรียกได้ว่าเบิกได้มาแบบเยอะแยะครบสีอะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับ รอก monoblock หนึ่งรุ่นนะครับสำหรับอัดบึกลงทะเลโบก้าริวนะครับจากค่ายเรียวโกะนะครับสีสันสวยสดใสแบบนี้เดี๋ยวมีรูปให้ดูตอนท้ายคลิปก็แล้วกันส่วนผมนโรจน์นะฮะก็วันนี้ก็มา กะว่าจะรีวิวสัก รุ่นสองรุ่นนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะ รีบตัดรีบ on ให้นะครับเพราะบางคน เห็นมีคลิปคลิปหนึ่งที่ลงมาว่า เรียวโกะลงที่ร้านเต็มเลย แล้วจะไล่รีวิวทันไหมเนี่ยนโรจน์ทั้งคันบงคันเบ็ดอีกเต็มเลยไม่ได้รีวิวเลยคันเบ็ดอะไรนะคันเบ็ดอัดบึกลงเลเขาน่าใช้หลายรุ่นกันนะครับอ้าวผมก็ ฝากไว้ที่นี้ในการฝากไว้ด้วยอุปกรณ์ตกปลาร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ ซอยประชาอุทิศ76 ทุ่งครุกรุงเทพนะฮะใครมาไม่ถูกก็ กด Google Map ก็มานำทางมาแล้วกันแล้วก็ตอนกลางคืนนะฮะเข้าไปที่ Facebook เพจ Facebook เราชื่อร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นี่แหละมีไลฟ์สด อุปกรณ์ราคาถูกสั่งซื้อสินค้าทำไงก็ไปตาม ID ไลน์ที่ผมขึ้นไว้ให้นะฮะแล้วก็ ถ้าเป็นดูผ่าน Facebook ใช่ไหม ข้างล่างก็มีคำว่าข้อความก็กดเลยรุ่นนี้สีนี้มีไหม แล้วก็แคมเปญตอนนี้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่าจากการซื้อขายปกตินะเพราะว่าร้านน้าโรจน์ก็จัดแคมเปญค่อนข้างบ่อยเดี๋ยวลดรุ่นเดี๋ยวแถมนี่เดี๋ยวอะไรต่ออะไรนะครับก็ ว่ากันไปแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากมาหากันมาเจอกันก็มาที่ร้านได้เลยร้านเราเปิดทุกวันตั้งแต่9 โมงถึง4 ทุ่ม นะครับมาได้เลยนะเอาฝากไว้กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยใครมีอะไรให้กดก็ไปเถอะนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะมีรีวิวเสื้อผ้านะผมอุปกรณ์ตกปลา อะไรรอกคันสายเหยื่ออีกหลายยี่ห้อเลยนะฮะก็แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้นะฮะมีโรคระบาดโควิดอยู่ก็ ไปไหนมาไหนระวัง ดูแลร่างกายกันด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครมาที่ร้านก็อย่าลืม ใส่แมสด้วยนะจ๊ะโอเคผมไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ